พี่น้องเอ้ย บ่เคยจนบ่ฮู้ดอก ได้กินข้าวแต่ในดอก ไคแน่แต่ห้อยเกลือ โอ้โอ้ เหงื่อไหลกว่าสิได้แต่ละบาท ไหลออกมาฟาดฟาด แซมน้ำตาย้อนเมื่อยแฮง ผู้ฟังเอ้ย ลูกเอ้ย ให้เจ้าอดสาสาง ให้เจ้าทางทางใหม่ แนวบ่ดีอย่ามาใกล้ ความจนใครเจ้าอย่ามี
การล้างที่ดูดควันของเรานะคะ ลุงป้าน้าอาค่ะ เฮาก็สิเอาล้างกับเครื่องนะคะ แต่ก่อนที่จะลงล้างเครื่อง เราจะฉีดกับน้ำร้อนซะก่อนค่ะ พอล้างจากเครื่องเสร็จ เราจะไม่ได้ฉีดน้ำร้อนนะ ทีนี้เราจะฉีดน้ำเย็นค่ะ เพื่อแบบว่าน้ำเย็นมันสิบ่ได้เข้าไปเป็นคราบประมาณนี้ล่ะค่ะ แต่ถ้าเราฉีดน้ำร้อนมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ มันคนละอย่างนะแม่ค่ะ แอนก็เลยเลือกที่จะฉีดออก คราบออกด้วยน้ำเย็นค่ะ สะอาดหมดจดเลยนะคะ ลุงป้าน้าอา น้ำร้อนเราก็ฉีดได้ค่ะ บ่ได้มีข้อกำหนดเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วแล้วเราก็จะเอาซันไว้แบบนี้ค่ะ พร้อมที่จะเอาขึ้นพรุ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเอาลงเครื่อง แอนก็จะใส่น้ำยาก่อนนะคะ อันนี้คือยังไม่เสร็จค่ะ เพิ่งเอาลงมาจากข้างบนนะคะ ฉีดด้วยน้ำยาค่ะ น้ำยาขจัดคราบค่ะ ลุงป้าน้าอาค่ะ ฉีดไปนะคะ ก่อนจะเอาลงเครื่อง ช่วยเครื่องหน่อยค่ะ อันนี้เราจะล้างอาทิตย์หนึ่งแอนจะล้างอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ จะบ่ได้เก็บไว้นานค่ะ เพราะว่าถ้าเก็บไว้นานเวลาเราเอามาล้างก็ลำบาก เหนื่อย แล้วก็เขาเอิ้นอิหยังเกาะ มันเหนียว มันน้ำมันเยอะ แล้วเราก็ไม่ชอบด้วยนะคะ แอนก็เลยเลือกที่จะล้างบ่อยๆ ทำความสะอาดบ่อยๆ นะคะ ถ้าบางครั้งแขกลูกค้ามาเหนื่อยๆ ก็บ่ได้เฮ็ดบ่อยดอกค่ะ ก็เอาที่เฮาสะดวกสบายนั่นแหละเนาะค่ะ ดูว่าปริมาณไหนแบบเครื่องก็ร้อนมากเลยนะคะ เอาออกมาค่ะ ฉีดน้ำก่อนที่จะเอาไปวางให้น้ำเขาไหลออก พรุ่งนี้เราค่อยเอาขึ้นนะคะ ฉีดไปแบบนี้ค่ะ มื้ออื่นจั่งเอาขึ้นเด้อหมู่เจ้า บ่แม่นว่าฉีดแล้วไหลออกแล้วสิเอาขึ้นเลยค่ะ ไม่ใช่นะคะ แอนก็สิฉีดแบบนี้ คนทำความสะอาดข้างบนเขาก็สิเช็ดข้างบน คนกวาดพื้นเขาก็จะกวาดพื้น แอนก็สิซอยเขาแบบนี้ค่ะ ช่วยเด็กๆ ทุกวันแบบนี้นะคะ วันไหนที่เราอยู่ก็บ่ได้แม่นทุกวันล่ะค่ะ วันไหนที่เราอยู่เราก็ช่วย วันไหนที่เราไม่ได้อยู่เราก็ไม่ได้ช่วยนะคะ เด็กๆ ที่นี่เก่งทุกคนค่ะ ทำเป็นหมดทุกคนนะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนที่เราอยู่เราก็ช่วยเขาค่ะ
ดักแด้ค่ะ ดักแด้ ผู้ใดเคยกินค่ะนี่ ดักแด้ค่ะ ผู้ใดเคยกินแน่เบิ่ง ป๊าด งามมากมายค่ะ ที่ตะกร้านี่ 1 กิโลนะคะ 350 โคตรหมู่เจ้าเบิ่ง ป๊าด เพิ่นก็ซะแม่นดีกะด้อกะเดี้ย หาดักแด้มาขายให้สาวอุดรกินเนาะ สาวอุดรชอบกินแมงนะคะ กินทุกชนิดค่ะ ยกเว้นแมงสาบ พี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แอนสั่งดักแด้มากินค่ะมื้อเจ้าค่ะ แต่แบบว่านิ่มมาแล้ว อันนี้ไม่ใช่ความผิดของแม่ค้าด้วยค่ะ เพราะว่าไปรษณีย์ค่ะ เขาหาให้แอนบ่ได้ แอนไปเอามา 2 วัน มันมาฮอด 3 มื้อแล้วค่ะ ของมาถึง 3 วันแล้ว แต่ไปรษณีย์หาให้ไม่เจอค่ะ บาดที่นี่ มื้อนี้แม่ค้าก็เลยว่า ไปตีเลขที่พี่เอาให้ ให้ไปรษณีย์เขาดูเลยนะ ถ้าตีเลขออกแล้วเขายังหาไม่เจอ จัดการเขาเลย <laughs> ว่าซั่น สาวอุดรก็ไปตีเลขที่เพิ่นส่งมาให้ แล้วก็ไปเอาค่ะนี่ หาพ้อ แอนก็เลยว่าของเข้ามาถึงตั้งแต่วันศุกร์ ฉันมาเอาเมื่อวาน เธอก็บอกว่าของบ่ทันมา ฉันมาเอามื้อนี้ เธอก็ยังสิบอกว่าของยังบ่มา ก็เลยตีเลขให้เพิ่นเบิ่ง ไปหามาให้ฉันให้ได้ บ่มาเลยค่ะ เขาบอกว่าของบ่ทันมาก็บ่ยอมมานะคะ จนว่าเขาไปหามาให้ แล้วก็มีปกตินี่ เขาบอกว่ามันสิมีเลขมาเตือนอยู่ SMS ของเฮาค่ะ แต่ว่าสาวอุดรไม่ได้ค่ะ บ่ได้ก็เลยเป็นเหตุผลให้ว่าได้ดักแด้สายมา 2 มื้อค่ะ ก็รู้สึกว่าสิมาเปิดเบิ่งกันค่ะว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้นี่ ถ้าสมมุติว่ามันเน่าหรือว่ามันกินไม่ได้นี่ เราจะไม่ได้ไปโทษหรือไปว่าให้แม่ค้าที่ขายดักแด้นะคะ ว่าความผิดบ่ได้อยู่นำเพิ่น เพิ่นส่งมาให้แบบดิบดีทันเวล่วงเวลา เพิ่นติดตามเลขให้ดีคักเจ้านี่ค่ะ เพิ่นติดตามแบบว่าของถึงแล้วนะน้อง นู่นนี่นั่น เพิ่นก็ส่งเลขมาให้ดิบดีอีหลีพี่น้อง แต่แอนคิดว่ามันบ่เสียดอกค่ะ เบิ่ง แอนจะเอาให้ดูนะคะ แต่ก็ว่ามีน้ำออกมานิดนึงนะคะเนาะ เพราะว่ามันเป็นของแช่แข็งนะคะ ถืกแต่กลิ่นนี่กะคิดฮอดบ้านเฮาปูดๆเลยค่ะนี่ แต่ว่าก็สิจัดการล้างก่อนนะคะเด้อ งามอีหลีค่ะนี่ อันนี้นี่ รู้สึกว่าจะเป็น 1 กิโลนะคะ 350 โครนค่ะ 350 โครนก็ถือว่าบ่แพงค่ะ เพราะว่าเฮาบ่มีเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่เพิ่นขายให้ก็ถือว่าดีสุดๆนะคะ ถือว่าเก่งสุดๆที่เพิ่นเอามาขายให้เฮา เดี๋ยวแอนจะเอาใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็สิล้าง เดี๋ยวแอนเอามาให้ดูค่ะ ล้างนี่ จะล้างด้วยน้ำเย็นจัดเลยนะคะ เพราะว่าดักแด้นี่เพิ่นอาจจะแบบว่า อาจจะมีกลิ่นมั่งนิดหน่อย บ่แม่นกลิ่นเสียเด้ กลิ่นดักแด้นะแหม สำหรับคน อุ้ย หอม หมู่เจ้าบ่อยากสีดออกเลย ย้านไข่เพิ่นน่ะนั่น อุ้ย คุณมึงนะ ไข่ละลายออกมา แอนจะเอาให้ดู เอาใส่ตรงไหนเอ่ย น้ำมันค่อยจะไม่หก เบิ่งค่ะ ป๊าด พี่น้อง งามหลาย เบิ่ง พี่น้องเอ้ย คุ้มค่า ไม่เสียดายตังค์เลยค่ะ เดี๋ยวเฮาสิไปขั่วเด้อค่ะ หมู่เจ้าขา เบิ่ง ตัวแตกมาแบบนี้เสียดายนะคะ อยากกัดข้อมมกลับเด้ แอนนี่เป็นคนที่ชอบกินแมลงมากเลยนะ บ่แม่นสิเป็นทุกแมลงค่ะ ยกเว้นแมงสาบค่ะ ฉันมักกิน <laughs> อุ้ย ถืกใจหลายค่ะ เดี๋ยวเฮาไปขั่วกันค่ะ หมู่เจ้าค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย ไข่เพิ่นแตก เสียดายค่ะ พี่น้องคะ ไข่แตกนะคะ ไข่แตกค่ะ ไข่ดีคักค่ะ
ถ้าอยากกินอร่อยต้องคั่วแบบใจเย็นมากๆ เลยนะคะ ไฟอ่อนๆ ค่ะ อันนี้แอนเปลี่ยนกระทะนี่ เทื่อที่สี่ค่ะ เปลี่ยนกระทะสามสี่ลูกแล้วนะคะ เพราะว่าแอนเอาน้ำเพิ่นออกหลายๆ นะแม่ค่ะ เขาจะได้แบบว่าตัวไม่เปียกนะคะ แอนไม่ชอบเอาไปทอดนะคะ แอนชอบคั่วแบบนี้ค่ะ นี่ เห็นปะ เปลี่ยนครั้งที่ห้าก็คงจะพอนะคะ เพราะว่าใบบักกูดเพิ่นสิได้กรอบนำค่ะ น้ำก็ออกจากดักแด้แบบแทบจะหมดทุกอันนะแม่ค่ะ ครั้งที่ห้านะคะ แต่อันนี้ยังจะคั่วไปอีกก่อนค่ะ แล้วคั่วแล้วก็เหยาะน้ำมันไปเรื่อยๆ นะคะ นี่ สำหรับคนที่ไม่ชอบทอดค่ะ ถ้าทอดนะแอนว่ามันกรอบเกินค่ะ นี่ เป็นยังไงคะ ดักแด้ค่ะ ดักแด้ ไผเคยกินแน่คะ
พี่น้องเอ้ย บ่เคยจนบ่ฮู้ดอก ได้กินข้าวแต่ในดอก ไคแน่แต่ห้อยเกลือ โอ้โอ้ เหงื่อไหลกว่าสิได้แต่ละบาท ไหลออกมาฟาดฟาด